ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงโนเวนฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บทที่601ลินนี่ลินนี่ ภายใต้ความมึนงงเมเดลีนได้ยินเสียงใครบางคนเรียกเธอด้วยน้ำเสียงที่เป็นกังวล เธอพยายามลืมตาขึ้นมาอย่างสุดความสามารถแต่ความพยายามนั้นกลับไร้ผล หลังจากที่หมดสติไปเมเดลีนหลุดเข้าไปในความฝันอันแสนยาวนานณพื้นที่สีขาวโพลนซึ่งมีหิมะปกคลุมเธอฝันว่าตัวเองกำลังจะจมลงไปในบึงน้ำแข็งอันหนาวเหน็บ เธอว่ายน้ำไม่เป็นและพยายามตะเกียกตะกายพาตัวเองขึ้นไปที่ริมฝั่งเจเรมี่อยู่ตรงนั้นตรงริมแม่น้ำนั่น เขายืนเด่นเป็นสง่าอยู่ตรงนั้นเมื่อมองไปยังรูปร่างอันทรงเสน่ห์ของเขารอยยิ้มที่ไม่แยแสของเขากลับเด่นสะดุดตากว่าเดิม เธอกรีดร้องเจเรมี่ช่วยฉันด้วย ชายหนุ่มไม่ขยับเลยแม้แต่ก้าวเดียวเขาได้แต่มองเธออย่างรังเกียจ แสงแห่งความหวังอันริบหรี่ซึ่งเมเดลีนโอบกอดเอาไว้ค่อยๆเลือนหายไปทีละน้อยเวลาเดียวกับร่างกายของเธอที่ค่อยๆดำดิ่งลงสู่ก้นบึ้งของบึงน้ำอันหนาวเหน็บ ในตอนที่กำลังจะตายเช่นนี้เธอกลับเห็นเมเรดิตยืนกอดเจเรมี่อยู่พวกเขาพลอดรักกันอย่างหวานชื่นต่อหน้าเธอ หัวใจของเมเดลีนดำดิ่งลงไปยังก้นทะเลสาบลึกในตอนนั้นเธอได้ยินเสียงที่แข็งกระด้างของเจเรมี่ได้เต็มสองหูฟังให้ดีนะเมเดลีนฉันไม่เคยรักเธอเลยไม่แม้แต่เศษเสี้ยวของหัวใจฉันที่นึกชอบเธอนับประสาอะไรกับที่รักเธอ ไม่แม้แต่เศษเสี้ยวของหัวใจ เสียงนุ่มลึกและน่าหลงใหลของเขาเป็นเหมือนกับเสียงน่ารำคาญของปีศาจร้ายที่ตามหลอกหลอนโสตประสาทของเมเดลีนอ ทันใดนั้นดวงตาของเมเดลีนก็เบิกกว้าง เธอลุกขึ้นหลับตาและสูดหายใจเข้าลึกๆเธอจึงรู้ว่าแค่ฝันไปเพียงเท่านั้น ถึงกระนั้นช่างเป็นความฝันที่สมจริงเสียเหลือเกินสมจริงมากเสียจนเธอรู้สึกได้แม้แต่ความรู้สึกเจ็บแปลบในหัวใจ หรือว่านี่คือความทรงจำที่ฉันสูญเสียไปหลังจากประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์กันนะเธอคิดในใจ จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงเปิดประตูเข้ามาเธอจึงหันหน้าไปตามที่มาของเสียงนั้นและเห็นว่าร่างอันสูงตระหง่านของเจเรมี่กำลังเดินเข้ามา ความรู้สึกกังวลใจบนใบหน้าของเขาได้สลายไปเมื่อเห็นว่าเมเดลีนได้สติแล้ว เธอตื่นแล้วสินะลินนี่เจเรมี่ทักทายหญิงสาวด้วยรอยยิ้มขณะที่เดินเข้ามาข้างเตียงและกุมมือเธอขึ้นมาลินนี่ทำไมมือคุณถึงเย็นแบบนี้ล่ะรู้สึกไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า เมเดลีนทำได้เพียงมองเจเรมี่เงียบๆในขณะที่จ้องมองใบหน้านั้นประกายแห่งความโกรธแค้นค่อยๆส่องประกายออกมาจากดวงตาของเธอ เธอดึงมือกลับมาอย่างแรงและมองผู้ชายตรงหน้าหัวจรดเท้า จากนั้นก็รู้สึกนึกรังเกียจเขาขึ้นมาเลิกแสดงสักทีเจเรมี่คิดว่าฉันไม่รู้เหรอว่านายคิดที่จะทำอะไร มือของเจเรมี่ค้างเติ่งอยู่กลางอากาศในขณะที่ดวงตาจับจ้องไปที่ใบหน้าอันเฉยเมยของเมเดลีนแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรออกไป เมเดลีนสะบัดผ้าห่มออกและลุกออกจากเตียง เธอยกมือทั้งสองขึ้นมาเป็นเชิงป้องกันตัวเองและมองเขาด้วยความเกลียดชังคนรักของนายได้รับโทษประหารไปแล้ว นายอยากจะล้างแค้นแทนเธอเลยมาลงที่ฉันใช่ไหม ทันทีที่ได้ยินข้อสงสัยของเมเดลีนเขาถึงกับไปไม่เป็น เขาไม่ได้จะหาข้ออ้างมาป้องกันตัวเอง ดังนั้นจึงทำได้เพียงแค่ยิ้มออกไปแทน เขาพูดด้วยท่าทีสงบนิ่งผมรู้ดีว่าไม่ว่าจะพูดอะไรออกไปคุณก็ไม่มีวันเชื่ออยู่ดีว่าผมรักคุณจริงๆผมเตรียมของใช้ประจำวันให้คุณแล้วไปอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวเดี๋ยวผมจะหาอะไรให้คุณทานเอง จากนั้นเขาก็เดินออกไป เมเดลินรีบคว้าตัวเขาเอาไว้นายตั้งใจจะทำอะไรกันแน่เจเรมี่ ในที่สุดเขาก็หยุดเดินและหันหลังกลับมาตอบพร้อมด้วยรอยยิ้มที่แต้มบนใบหน้าไม่ต้องกลัวไปนะผมจะไม่ทำร้ายคุณ เจเรมี่นี่นาย เดี๋ยวผมกลับมา จากนั้นเขาก็เดินออกไปจากห้องและปิดประตู เมเดลีนได้ยินเสียงลงกลอนประตูเบาๆเธอจึงวิ่งไปที่ประตูและรู้ได้ในทันทีว่าเธอถูกขังไว้ในห้องเสียแล้ว เปิดประตูเจเรมี่นายตั้งใจจะขังและทรมานฉันในห้องนี้ใช่ไหมแจ็คอยู่ไหนเจเรมี่นายเอาลูกไปไว้ที่ไหนเจเรมี่ เมเดลีนถีบประตูเต็มกำลังแต่ไม่เป็นผล เธอกัดริมฝีปากหมุนตัวกลับและสำรวจของโดยรอบ ที่นี่ดูไม่คุ้นตาเลยที่นี่มันที่ไหนกันแน่ สายตาของเธอสะดุดกับระเบียงห้องซึ่งอยู่ไม่ไกลเธอจึงวิ่งไปตรงนั้น บทที่602เธอเดินไปเปิดหน้าต่างกระจกบานใหญ่ที่สูงจากพื้นจรดเพดานและทันใดนั้นลมเย็นๆก็พัดกระแทกหน้าเธออย่างจังผมของเธอสยายออกตามแรงลม เธอมองไปยังทะเลที่ไกลสุดลูกหูตาและแสงทองของพระอาทิตย์ซึ่งกำลังสะท้อนกับผิวน้ำของมหาสมุทรสายลมพัดผ่านหอบเกลียวคลื่นของท้องทะเลมากระทบฝั่งกิ่งก้านของต้นปาล์มเอ็นเอียงไปตามแรงลมนั้นเช่นกัน ช่างเป็นวิวที่สวยงาม แต่ที่นี่คือไหนกันแน่ เมเดลีนคิดไม่ตกพยายามนึกว่าเธอมาที่นี่ได้อย่างไรแต่นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก หลังจากนั้นเจเรมี่ก็เดินกลับเข้ามา มือข้างหนึ่งถือชามก๋วยเตี๋ยวเทวทะเลอีกข้างถือแก้วน้ำอุ่นใบหน้าของเขายังมีรอยยิ้มไม่ต่างจากเมื่อครู่ เขาร้องเรียกเมื่อเห็นว่าเธอไม่ขยับตัวจากระเบียงห้องเลยสักนิดทานอะไรสักหน่อยนะลินนี่ เมเดลีนยังคงอยู่กับที่จนกระทั่งเวลาผ่านไปสักพักเธอเอียงหัวและเปลี่ยนท่าทีไป นายวางแผนที่จะทำอะไรเจเรมี่นายจะขังฉันเอาไว้ที่นี่และทรมานฉันให้ตายเหรอ ก่อนหน้านี้เจเรมี่ไม่เคยรับรู้เลยว่าความรู้สึกตอนที่หัวใจแตกสลายมันเป็นเช่นไรจนเมื่อคนรักของเขาแสดงท่าทีอาฆาตพยาบาทแบบนี้ในที่สุดเขาก็ได้รับรู้มันเองเรียบร้อยแล้ว ผมไม่ทำร้ายคุณหรอกแค่อยากจะอยู่กับคุณแค่นั้นผมไม่อยากให้คุณทิ้งผมไปเขาปลดปล่อยความรู้สึกออกไปด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลและรอยยิ้ม มาทานอะไรสักหน่อยเธอนอนหลับไปทั้งวันแบบนั้นคุณต้องหิวมากแน่ๆแม้ว่าคุณจะเกลียดผมก็ตามแต่ได้โปรดเธอทานอะไรบ้างคุณจะได้มีแรงมาเกลียดผมต่อไง เขาวางชามก๋วยเตี๋ยวกับแก้วน้ำลงบนโต๊ะข้างๆหน้าต่าง เมเดลีนมองชามก๋วยเตี๋ยวกับแก้วน้ำนั่นอย่างสะอิดสะเอียดจากนั้นเธอก็ยกมือปัดอาหารตรงนั้นทิ้งลงพื้นทั้งหมด ชามกระเบื้องแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเหมือนกับบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ภายในของเขาได้แตกสลายไปด้วยเช่นกัน ฉันจะไม่กินอะไรที่นายเอามาให้ทั้งนั้นเจเรมี่ฉันไม่อยากเห็นหน้านายนายไม่ได้พูดออกมาเองหรือว่ารักฉันถ้างั้นได้โปรดเธอฟังที่ฉันพูดให้ดีๆนะฉันไม่ได้รักนายไม่แม้แต่เศษเสี้ยวของหัวใจ หัวใจของเจเรมี่รู้สึกปวดร้าวขึ้นมาทันที เขาพบว่าคำพูดนั้นคุ้นเสียยิ่งกว่าคุ้นหลังจากคิดคำนึงถึงคำที่ได้ยินเขาก็หวนกลับไปยังความทรงจำตอนที่เขาบังคับให้เมเดลีนเซ็นใบหย่าเขาก็พูดประโยคแบบนี้ออกมาเหมือนกัน ในตอนนี้คำพูดเหล่านั้นย้อนกลับมาหาเขาและมันเจ็บกว่าเดิมหลายเท่านัก ไปให้พ้นฉันไม่อยากเห็นหน้านายเมเดลีนที่มีแต่ความรู้สึกขยะแขยงเธอไล่เขาออกไปอย่าแม้แต่จะทำเหมือนกับว่าฉันเป็นเมเดลีนที่หลงในหัวหักหัวปั๊มเลยตอนนี้สิ่งเดียวที่ฉันมีให้นายคือความเกลียดชังก็เท่านั้น เจเรมี่ไม่ได้หงุดหงิดเมื่ออยู่ต่อหน้าเสียงคำรามของเมเดลีนเขากลับส่งยิ้มออกมาแทน ถ้าคุณไม่ชอบก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวผมไปเตรียมอย่างอื่นมาให้นะ เมเดลีนรู้สึกได้ว่าเจเรมี่มีบางอย่างที่แปลกไป เขาเดินออกไปและไม่นานเขากลับมาพร้อมกับอาหารอีกจานในมือ เมเดลีนไม่แตะอาหารสักคำแถมยังขว้างลงพื้นเสียทั้งหมด เจเรมี่ทำความสะอาดพื้นและเอาผลไม้กับของหวานมาให้เขาอดทนและพยายามที่จะดึงด้านที่ดีของเมเดลีนออกมาเขาดื้อดึงที่จะทำมันราวกับถูกบางอย่างเข้าครอบงำเมเดลีนขังตัวเองไว้ในห้องตลอดทั้งวันข้าวสักคำน้ำสักหยดก็ไม่ตกถึงท้องเลย แสงอาทิตย์อัสดงแต่งแต้มสีสันให้แก่ชายหาดเป็นภาพที่สวยงามแต่เมเดลีนไม่มีอารมณ์จะรู้สึกมีความสุขไปกับสิ่งนี้ด้วยณตอนนั้นเจเรมี่เดินถืออาหารที่เขาเตรียมเข้ามาให้เธอ เมเดลีนเหลือบมองไปที่มีดปลอกผลไม้ในจานและผุดความคิดโง่ๆได้อย่างหนึ่ง เธอแอบหยิบมีดปอกผลไม้เอามาซ่อนไว้ในกระเป๋าขณะที่มองเจเรมี่ซึ่งกำลังเดินเข้ามาหาเธอทีละก้าว เมื่อเห็นว่าเมเดลีนยังมีท่าทีเย็นชาและไม่สนใจใยดีเขาสายตาของเขาก็หลุบลงต่ำความตั้งใจอันแน่วแน่ไหลผ่านตัวเขา เขาถือชามไว้ในมือและมีกับข้าวสองสามอย่างอยู่ในนั้นจากนั้นเขาจึงป้อนข้าวเข้าปากเมเดลีนอย่างกับเด็กน้อยด้วยการใส่ช้อนตรงเข้าไปในปากของเธอ เป็นเด็กดีนะเมเดลีนกินอะไรสักหน่อยเถอะ เมเดลีนหน้านิ้วคิ้วขมวดจากนั้นปัดชามกระเด็นออกจากมือของเจเรมี่ ฉันจะไม่กินอาหารของนายยอมแพ้ได้แล้วเธอยังคงแน่วแน่เช่นกัน เมื่อเห็นว่าเจเรมี่หันไปหยิบชามข้าวอีกชามเธอก็ชักมีดปอกผลไม้ออกมาและจ่อไปที่หน้าอกของเขาปล่อยฉันไปเจเรมี่ไม่งั้นฉันจะฆ่านายซะ บทที่603มีดอันแหลมคมสะท้อนแสงอยู่ตรงหน้าอกของเจเรมี่ แพขนตาของเจเรมี่มองลงต่ำจากนั้นรอยยิ้มที่ใครเห็นเป็นต้องมนก็ปรากฏอยู่บนใบหน้าพร้อมกับดวงตาที่ค่อยๆเงยมอง เขากำลังจ้องมองไปยังดวงตาคู่งามของเมเดลีนซึ่งกำลังส่องประกายความกล้าหาญและแสนวิเศษอยู่ ดูเหมือนว่าไม่ใช่แค่ขู่เจเรมี่เล่นๆแต่เธอเอาจริง อย่างไรก็ตามเจเรมี่เองก็จริงจังไม่ต่างกัน ลินนี่เขาเอ่ยชื่อเธออย่างนุ่มนวลแทนที่จะถอยหลังแต่เขากลับเดินตรงเข้ามาปลายมีดอันแหลมคมปักเข้าลึกเข้าไปในเสื้อของเขา เธอตกตะลึงเพราะไม่คาดคิดว่าเจเรมี่จะเดินตรงเข้ามาหามีดแบบนี้ ในเวลาเดียวกันเขากำลังยิ้มให้เธออยู่ ลินนี่ผมรู้ว่าคุณลืมทุกอย่างในอดีตไปหมดแล้วแต่มันไม่สำคัญอะไรเลยเพราะว่าผมยังจำได้ทั้งหมดเขาพูดพลางยิ้มจ้องมองเธอไม่วางตา ในปีนั้นที่หิมะตกหนักผมลงมือทำสิ่งที่ไร้มนุษยธรรมลงไปผมขุดหลุมศพคุณปู่ของคุณขึ้นมาและโปรยเถ้ากระดูกเพื่อเป็นการเหยียดหยามคุณครั้งนั้นคุณกัดฟันแน่นซะจนเลือดไหลแล้วบอกกับผมอย่างกล้าหาญว่าเจเรมี่ถ้านายไม่ฆ่าฉันทิ้งซะตั้งแต่วันนี้สักวันฉันจะต้องฆ่านายให้ได้ เขาเอ่ยสิ่งที่เมเดลีนเคยกล่าวในอดีตซ้ำอีกครั้งแสงพระอาทิตย์อันอบอุ่นสาดส่องผ่านหน้าต่างบานใหญ่แต่เขากลับรู้สึกถึงเพียงความหนาวเหน็บในจิตใจ เมเดลีนจำไม่ได้เลยว่าเคยพูดแบบนั้นกับเจเรมี่แต่ถึงอย่างไรเธอก็รู้สึกได้ว่าเธอต้องเกลียดเขาเข้ากระดูกดำแน่ เธอกำมีดในมือแน่นขึ้นไฟแห่งความโกรธแค้นลุกโชนในดวงตาของเธอ เจเรมี่สัมผัสได้ถึงความเกลียดชังที่เล็ดลอดออกมาจากแววตาของหญิงสาวเขายกมือขึ้นมากำมีดปอกผลไม้มือเมเดลีนช้าๆก่อนที่จะพูดอย่างไร้กำลังด้วยน้ำเสียงอันนุ่มนวลบอกผมหน่อยสิลินนี่ผมควรจะทำยังไงให้คุณยกโทษให้หรือไม่ว่าผมจะทำอะไรคุณก็จะไม่ยกโทษให้ผม ก็ใช่น่ะสินายพูดถูกไม่ว่านายจะทำอะไรก็ตามเจเรมี่ฉันจะไม่มีวันยกโทษให้นายเด็ดขาด ในขณะที่เมเดลีนโพล่งคำเหล่านั้นออกมา ความหวังที่เจเรมี่มีทั้งหมดได้จมดิ่งลงไปในความสิ้นหวังทันที เจเรมี่แม้ว่าสิ่งที่นายพูดจะเป็นเรื่องจริงแม้ว่านายจะรักฉันจริง แต่มันสายเกินไปแล้วฉันจะบอกอะไรให้นะฉันไม่ได้รักในหัวใจของฉันมีแค่เฟลิเป้เท่านั้นฉันยังมีลูกสาวให้เขาด้วยนะเขาคือคนที่ปฏิบัติตัวกับฉันอย่างจริงใจเขาเป็นผู้ชายที่จะมอบความสุขให้กับฉันได้ ไม่คุณไม่ได้รักมันเจเรมี่เถียงคอเป็นเอลิเลียนเป็นลูกสาวของเราไม่ใช่ของคุณกับเฟลิเป้มันหลอกคุณลินนี่อย่าไปเชื่อมัน แล้วไง นายจะบอกให้ฉันเชื่อใจนายแทนอย่างนั้นเหรอฉันควรเชื่อใจปีศาจร้ายที่ครั้งหนึ่งเคยเกือบจะพาฉันไปลงนรกมาแล้วอย่างนั้นน่ะเหรอ ทุกๆคำพูดที่เธอพูดราวกับเข็มที่เข้าไปทิ่มแทงจิตใจและโสตประสาทของเขา เจเรมี่ตะลึงงันเมื่อมองเข้าไปในดวงตาที่มีเปลวไฟแห่งความเคียดแค้นลุกโชนอยู่คู่นั้น จิตใจของเขาก็พลันเลื่อนลอย นายรู้อะไรไหมเจเรมี่แม้ว่าจะสูญเสียความทรงจำแม้ว่าจะจำเรื่องราวอันโหดร้ายที่นายทำในอดีตไม่ได้ แต่ไม่ว่าอย่างไรฉันก็ยังรู้สึกถึงความเจ็บปวดเหล่านั้นได้อยู่เลย แม้แต่ในความฝันความใจดำอำมหิตของนายมันยังรู้สึกได้จริง และทำให้ฉันรู้สึกสิ้นหวังอยู่แบบนี้ ฉันไม่ได้ปฏิเสธหรอกนะว่าฉันเคยรักนายจากใจจริงแต่ฉันเชื่อว่าหลังจากที่โดนนายทำร้ายแล้วหูตาของฉันก็สว่างและรับรู้ได้ว่าฉันเข้าใจผิดไปเองนั่นแหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมฉันถึงเกลียดนายมากเสียจนอยากให้นายตายไปให้พ้นพ้น ทันทีที่เมเดลีนพูดจบเจเรมี่กำมีดปะไพลในมีดเธอแน่นและบังคับให้มันแทงเข้ามาที่หน้าอกของเขาอย่างแรง มีดปักลงที่อกของเขาแม้ว่าจะดูเหมือนไร้เสียงแต่ก็น่าแปลกที่มันดังพอจะเสียดแทงเข้าไปในแก้วหูของเมเดลีนราวกับว่าเสียงนั้นดังก้องอยู่ในหูของเธอและมันก็สร้างความเจ็บปวดเป็นอย่างมาก เลือดสดๆสีแดงไหลออกมาจากปลายมีดที่ปักอยู่ราวกับว่ามีกุหลาบสีแดงสดบานสะพรั่งอยู่บนเสื้อสีขาวสะอาดของเจเรมี่เว้นเสียแต่ว่าดอกไม้ที่ว่านั้นมีสีแดงเข้มและขนาดค่อยๆใหญ่ขึ้นมาก เมเดลีนจ้องมองบาดแผลที่มีเลือดสีแดงไหลรินออกมาด้วยสายตาอันว่างเปล่า เธอรู้ได้ว่าบาดแผลที่ฝังลึกสักแห่งหนึ่งในจิตใจของเธออาบไปด้วยเลือดสีแดงและเจ็บปวดเช่นกัน มันเป็นความรู้สึกที่ยากจะทนไหว เธอรีบดึงมือของเจเรมี่ออกอย่างสุดกำลังมีดปอกผลไม้ที่อาบไปด้วยเลือดตกลงบนพื้นดังตูบ เขาเสียสติไปแล้วหรือไง เขาบ้าไปจริงๆแล้วใช่ไหม บทที่604เจเรมี่ฉันไม่ได้สนใจหรอกนะว่านายอยากจะตายหรือเปล่าแต่อย่ามาทำให้มือของฉันสกปรกได้ไหมเมเดลีนจ้องมองเขาและทันใดนั้นหัวใจเธอก็เต้นแรงขึ้น เธอคิดว่าตัวเองคงจะมีความสุขตอนที่ได้ยินว่าคนที่เธอเกลียดจนเข้ากระดูกดำตายไปแต่ตอนนี้เธอกลับรู้สึกไม่สบายใจอย่างประหลาด ตอนที่เห็นรอยเลือดบนเสื้อของเจเรมี่วงใหญ่ขึ้นน้ำตาพลันเอ่อล้นออกมาจากดวงตาของเธอเธอรู้สึกหวาดหวั่นและผลักเขาออกไปอย่างไม่สบายใจนักถอยออกไปเจเรมี่ออกไปจากตรงนี้ซะแม้ว่านายจะตายต่อหน้าฉันฉันก็ไม่มีวันให้อภัยนาย เธอผลักเขาออกไปอย่างเต็มแรงแต่เจเรมี่ยังคงยืนอยู่อย่างนั้นเธอไม่สามารถขยับเขยื้อนเขาออกไปไหนได้เลยแม้ว่าจะพยายามมากแค่ไหนก็ตาม เจเรมี่ออกไปสิถ้านายไม่ไปฉันไปเอง เมเดลินรีบพาตัวเองไปที่ประตูและในตอนที่เธอเดินผ่านเขาเจเรมี่ก็เข้ามาโอบกอดเธอจากทางด้านหลังไว้แน่น ลินนี่อย่าไปเลยนะ ปล่อยฉัน ไม่ผมไม่ปล่อยถ้าผมปล่อยคุณจะหนีและหายไปจากชีวิตผมตลอดกาล ดูเหมือนว่าเจเรมี่จะพึมพากับตัวเองมากกว่าคุยกับเธอลมหายใจอันอบอุ่นส่งผ่านไปถึงใบหูของเมเดลีน เมเดลีนคิดว่าเจเรมี่คงจะบ้าไปแล้ว เขาโอบกอดเธอแน่นมากเสียจนเธอขัดขืนไม่ได้แม้ว่าเสื้อที่เธอสวมใส่จะค่อนข้างหนา แต่เธอก็รู้สึกได้ถึงของเหลวที่เหนียวหนืดและไหลซึมออกจากร่างกายเลือดของเจเรมี่ เมื่อเธอคิดเช่นนั้นความกลัวที่ยากจะเมินเฉยเข้ากัดกินหัวใจเธอในทันที เจเรมี่ปล่อยก่อนฉันสัญญาว่าจะไม่หนี คุณจะหนีและคุณจะไม่กลับมาอีกเขาเอาแต่ใจตัวเองราวกับเด็กดื้อ เมเดลีนสูดหายใจเข้าลึกๆและพูดขึ้นฉันบอกว่าจะไม่หนี ดังนั้นปล่อยเธอเจเรมี่ถ้านายรักฉันจริง นายก็ไม่ควรจะทำให้ฉันต้องรำคาญใจแบบนี้นะ ตอนที่ได้ยินแบบนั้นเจเรมี่ดูเหมือนว่าจะนึกบางสิ่งขึ้นมาได้และรีบปล่อยเมเดลีนออกจากอ้อมแขนทันที เขาเสียสติอีกรอบแล้วหรือไง ใช่คงงั้น เขาคิดถึงเมเดลีนที่เขารู้จักเมื่อหลายปีก่อนเธอเคยรักและชื่นชมเขาเธอพูดน้อยและไม่เคยทำให้เขาไม่สบายใจ แล้วตัวเขาเองล่ะ แกรก เจเรมี่ตื่นจากภวังค์หลังจากที่ได้ยินเสียงเปิดประตูเขามองออกไปและรู้ว่าเมเดลีนเดินออกจากห้องไปแล้ว เขานั่งลงบนเก้าอี้อย่างสิ้นหวังขณะปล่อยให้เลือดไหลนองเสื้อราวกับว่าเขาสูญสิ้นสติสัมปชัญญะไปแล้วน้ำตาเอ่อล้นเต็มสองตา ถ้านายรักใครสักคนจากใจจริงนายควรปล่อยให้เธอเป็นอิสระและปกป้องเธอมากกว่าบังคับขืนใจเธอนะเจเรมี่วิทแมนไม่เข้าใจหรือไงทำไมนายถึงเอาแต่ทำให้เธอโกรธกันนะ เขามองไปยังประตูที่เปิดกว้างอยู่และหัวเราะ ลินนี่ถ้านี่คือสิ่งที่คุณต้องการผมจะไม่ยัดเยียดความรักของผมให้คุณอีกทำตามความสุขของคุณได้เลยและคิดว่าผมเป็นแค่ไอ้คนไร้ค่าคนหนึ่งก็พอแล้ว เขาหลับตาลงและปล่อยให้น้ำตาไหลออกมาน้ำตาพรั่งพรูออกมาจากดวงตาทั้งสองข้าง เขาไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะเป็นคนที่อ่อนไหวทางอารมณ์ขนาดนี้แต่ตอนนี้เขาก็เป็นแล้วน้ำตาที่พรั่งพรูออกมาจากภายในไหลนองอาบสองแก้ม ตอนที่คิดว่าเมเดลีนหนีไปแล้วเขากลับได้ยินเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา เจเรมี่ลืมตาแล้วมองผ่านม่านน้ำตาที่พร่ามัวออกไปเขาเห็นเมเดลีนกลับมาพร้อมด้วยกล่องปฐมพยาบาล ลินนี่เหรอเขาแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเขาขยี้ตาอีกครั้งเพื่อเป็นการยืนยันว่านั่นใช่เธอจริง ฮ่าฮ่า หัวใจของเจเรมี่กระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจเขาเอื้อมมือออกไปจับมือที่อบอุ่นและอ่อนนุ่มของเมเดลีน ลินนี่ บทที่605เมเดลีนกลอกตาและพูดขึ้นอย่างเย็นชาปล่อยหรือจะให้ฉันเดินออกไปตอนนี้เลย เจเรมี่รีบปล่อยมือออกจากเธอทันควัน เมเดลีนไม่ได้เอ่ยคำใดออกมาเธอหยิบยาฆ่าเชื้อและชุดทำแผลออกจากกล่องพยาบาลจากนั้นเธอจึงปลดกระดุมเสื้อของเจเรมี่ออก หน้าอกที่ได้สวยได้รูปของเขาปรากฏอยู่ตรงหน้าเธอไม่เหมือนกับชายหนุ่มคนอื่นที่สีผิวจะออกไปทางโทนเข้มออกแดงสีผิวของเจเรมี่ขาวนวล สิ่งนี้ทำให้เห็นความแตกต่างระหว่างผิวหนังกับเลือดบนหน้าอกชวนมองของเขาได้อย่างชัดเจน แม้ว่าบาดแผลจะไม่ได้ลึกมากแต่ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่ดีเมเดลีนใช้ยาฆ่าเชื้อชโลมสำลีและเช็ดเลือดออกจากบาดแผลจนหมด จากนั้นเขาก็นำผ้าก๊อซขึ้นมาปิดแผลเอาไว้สุดท้ายเธอนำเทปกาวปิดเอาลงบนผ้าก๊อซ เจเรมี่เงียบขรึมได้แต่มองเมเดลีนด้วยความรู้สึกที่ว่างเปล่า เธออยู่ใกล้เกินกว่าจะเอื้อมมือใบหน้าอันนุ่มนวลและสวยงามของเธอถูกสลักลึกลงไปในดวงตาซึ่งเรียกได้ว่าเป็นหน้าต่างหัวใจของเขา คิ้วที่ได้รูปริมฝีปากอันอ่อนนุ่มและจมูกโค้งมนทั้งหมดช่างไร้ที่ติ สายตาของเจเรมี่แปนเปลี่ยนเป็นอ่อนโยนขึ้นเรื่อยๆเขาลดหัวลงเล็กน้อยอย่างไม่ตั้งใจขณะที่จับผมของเธอขึ้นมาดมกลิ่นหอมเย้ายวน เขาคิดอยู่ในใจฉันเคยทำร้ายผู้หญิงที่สวยขนาดนี้ได้ยังไง ความคิดที่ว่าเขาเป็นผู้ชายเลวทรามผุดขึ้นมาในหัวเขาจะขอให้เมเดลีนยกโทษให้เขาได้อย่างไรและเธอจะยอมยกโทษให้กับปีศาจเช่นเขาได้ไหม ลินนี่ ถ้าไม่อยากให้แผลติดเชื้อก็อย่าวอกแวกเมเดลีนพูดขัดเจเรมี่ด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบจากนั้นจึงลุกขึ้นเดินเอากล่องปฐมพยาบาลไปเก็บ เมื่อเห็นว่าเธอกำลังจะไปเจเรมี่ก็ไม่ได้บังคับให้เธออยู่ต่อ เขาไม่ต้องการให้เธอทุกข์ใจอีกครั้ง เขาคิดว่าเมเดลีนคงจะหาข้ออ้างมาเพื่อหนีไปแต่เธอกลับอยู่ข้างๆเขา ตอนนี้มันก็ดึกมากแล้วฉันจะออกไปตอนเช้าของวันพรุ่งนี้ถ้านายยังบังคับให้ฉันอยู่ต่อคงมีแต่จะทำให้ฉันเกลียดนายมากขึ้นเท่านั้น หลังจากพูดจบเธอหันหลังและเดินไปชั้นล่าง เจเรมี่นั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวเดิมด้วยท่าทีที่สิ้นหวังเขานำมือมาวางไว้ที่บาดแผลตรงหน้าอกลูบไล้มันและเผยรอยยิ้มจางๆออกมา ลินนี่คุณยังเป็นห่วงผมอยู่ เมเดลีนเดินลงมาที่ห้องครัวชั้นล่างเพื่อที่จะทำอาหารให้กับท้องที่ร้องโครกครากของเธอ จากนั้นเธอจึงเดินออกมารับลมด้านนอกและรู้ว่าวิลล่าแห่งนี้จริงๆแล้วอยู่บนเกาะ มีวิลล่าอีกหลายแห่งที่มีรูปแบบแตกต่างกันออกไปตั้งเรียงรายอยู่ใกล้ๆกันน่าจะมีไว้เพื่อให้พวกคนรวยมาเที่ยวพักผ่อนในวันหยุดพักร้อน เมเดลีนคิดว่าวิลล่าที่เจเรมี่พาเธอมาขังเอาไว้น่าจะเป็นหนึ่งในทรัพย์สินอันมากมายที่เขามี เธอเคยได้ยินว่าบริษัทวิทแมนไม่ได้อยู่ภายใต้ชื่อของเขาอีกแล้วเธอคิดว่าเขาจะล้มละลายแล้วเสียอีก แต่ดูเหมือนว่าชายหนุ่มคงจะไม่ได้ถูกตัดหางปล่อยวัดเหมือนอย่างในข่าวลือ เจเรมี่เหมือนตกอยู่ในห้วงความคิดขณะที่อยู่ในห้องก่อนที่เขาจะทันสังเกตว่าด้านนอกนั้นมืดเสียแล้ว มันเงียบเสียจนเขาได้ยินเพียงเสียงใบไม้บนต้นปาล์มที่พลิ้วไปตามแรงลม ความคิดของเขาหยุดชะงักลงเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าอันคุ้นเคย เขาเงยหน้าและเห็นเมเดลีนเดินมาในห้องพร้อมชามก๋วยเตี๋ยวในมือ ฉันบอกนายก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมว่าฉันไม่ต้องการอะไรจากนายทั้งนั้นฉันไม่อยากติดค้างอะไรนายและฉันก็ไม่อยากจะใช้ชีวิตร่วมกับนายอีกแล้วในอนาคตเมเดลีนพูดด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉยในขณะที่วางชามก๋วยเตี๋ยวลงบนโต๊ะจากนั้นเธอก็หันหลังพร้อมที่จะเดินออกไป ลินนี่ เจเรมี่รีบหยุดฝีเท้าของเธอ น้ำเสียงของเขาดูกังวลราวกับว่ามีคำพูดเป็นพันคำที่เขาอยากจะบอกออกไปแต่สุดท้ายเขาพูดออกไปเพียงสองคำจบตอนข้าขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้การสนับสนุนด้วยนะคะ